สวัสดีครับ ผมยอดจากช่อง InTrendMall นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวสินค้าของเรากันอีกครั้งนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราก็จะรีวิวสินค้าของแบรนด์ Matador กันต่อนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ Advanced Series นะครับสำหรับสินค้ากลุ่มนี้ทางแบรนด์เนี่ยได้มีการนำสินค้านะครับไปทดสอบการใช้งานไกลถึง阿拉สก้าเลยนะครับ ซึ่งในทริปนี้ก็จะเป็นการนำสินค้าเนี่ยไปใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขา ลุยน้ำลุยหิมะ เพื่อให้มั่นใจว่าตัวสินค้าเนี่ยสามารถตอบโจทย์นักเดินทางสายลุยได้จริงๆนะครับ โดยกระเป๋าที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Matador Freerain Hip Pack เวอร์ชันใหม่นะครับ กระเป๋าคาดเอว กันน้ำพับเก็บได้ เน้นความคล่องตัวนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้จะมีฟีเจอร์เด็ดๆอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ Freerain Hip Pack เป็นกระเป๋าคาดเอวกันน้ำพับได้ความจุ สอง ลิตร โดยที่วัสดุหลักๆ ก็จะเป็นโลบิกไนลอนที่เสริมความแข็งแรงด้วย Ultra High Molecular Weight Polyethylene นะครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของความแข็งแรงและความทนทานต่อรอยขีดข่วน แต่ก็ยังคงมีน้ำหนักเบาซึ่งเป็นจุดเด่นของแบรนด์ Matador มีการเคลือบ ยู ที เอฟ เคลือบตะเข็บด้านใน นอกจากนี้ยังมีการเคลือบซิปเพื่อช่วยเสริมในเรื่องของการป้องกันน้ำ และที่สำคัญที่สุดก็คือการม้วนปิดปากกระเป๋าแบบ low top นะครับ ที่ทำให้ช่องหลักของกระเป๋าใบนี้สามารถป้องกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อมาจะเป็นฟีเจอร์เด็ดของกระเป๋าใบนี้เลยนะครับ ก็คือการพับเก็บได้นะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยแตกต่างจากกระเป๋าแบรนด์ Matador อื่นๆนะครับ ก็คือใบนี้สามารถพับเก็บได้ สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ โดยรูปแบบแรกนะครับจะเป็นการพับเก็บแบบง่ายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการพับเก็บเข้าไปในช่องกระเป๋าของตัวเองนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือ เปิดซิปช่องหน้าของกระเป๋านะครับ แล้วก็ ยัดตัวกระเป๋าเข้าไปนะครับ ซึ่งซิปของช่องหน้าเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เป็นซิปแบบสองด้านนะครับ ก็คือเมื่อเราพลิกด้านในออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีซิปเหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็รูดเก็บ ซึ่งก็จะเป็นการพับเก็บไวๆนะครับ ก็สามารถถือหรือว่าเก็บเข้าไปในกระเป๋าได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการพับแบบเต็มรูปแบบนะครับ เพื่อที่จะเก็บกระเป๋าเนี่ยลงมาในถุงตะข่ายใบนี้นะครับ ก็จะเป็นถุงสำหรับเก็บกระเป๋าของทางแบรนด์ Matador นะครับ ซึ่งใน Advanced Series เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบถุงให้สามารถเก็บกระเป๋าเข้าไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการพับนะครับ จริงๆสามารถพับแบบง่ายๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าตามที่เขาแนะนำมาก็คือ เราจะทำการเก็บสายนะครับ เก็บสายให้อยู่ในแนวนี้นะครับ แล้วก็พับตามทางยาวประมาณสามทบนะครับ แล้วก็อาจจะไล่ลมนะครับ จากนั้นก็ม้วนเก็บนะครับ พอได้ออกมาประมาณนี้ก็สามารถเก็บเข้าไปในถุงตะข่ายตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งที่ปากถุงตะข่ายนะครับก็จะมีตัวรูดปิดนะครับในลักษณะแบบนี้แล้วก็รูดเพื่อปิดปากถุง ให้กระชับนะครับแบบนี้ก็พอเราพับเก็บเสร็จแล้วกระเป๋าของเราก็จะเหลือใบเท่าฝ่ามือเองนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดของกระเป๋ากันต่อนะครับก็เริ่มจากจุดที่หนึ่งเลยนะครับก็คือช่องหลักนะครับซึ่งก็จะเป็นช่องที่เปิดจากด้านบนนะครับเอาไว้เก็บสัมภาระส่วนใหญ่นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับว่าด้านในของช่องหลักเนี้ยก็จะมีการเคลือบตะเข็บด้านในนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ซึ่งก็จะช่วยป้องกันการรั่วซึมของน้ำนะครับและสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของกระเป๋ารุ่นนี้นะครับก็คือปากกระเป๋าที่สามารถม้วนปิดแบบ roll top ได้นะครับซึ่งก็จะมีความพิเศษอยู่สองจุดนะครับจุดแรกก็คือแถบยางไฮปาลอนนะครับนี่ที่เป็นแถบตรงปากกระเป๋านะครับซึ่งตอนที่เราม้วนปิดปากกระเป๋าแบบ roll top เนี่ยก็จะทำให้ปากกระเป๋าเนี่ยปิดสนิทนะครับบริเวณแถบไฮปาลอนเนี่ยก็จะมีซิปนะครับซึ่งจะเป็นซิปแบบกันน้ำนะครับก็จะช่วยป้องกันน้ำได้อีกระดับหนึ่งนะครับพอเราปิดซิปแบบนี้แล้วก็ม้วนปิดกระเป๋าแบบ roll top แบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้ใส่ของเยอะก็ประมาณสามทบขึ้นไปนะครับพอม้วนเสร็จนะครับก็ติด buckle กับด้านข้างกระเป๋าแบบนี้นะครับพอเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ช่องหลักเนี่ยสามารถป้องกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจุดถัดมานะครับก็คือช่องใส่ของด้านหน้านะครับซึ่งก็จะเป็นช่องซิปแบบนี้นะครับซิปตัวนี้ก็จะมีการเคลือบป้องกันน้ำนะครับซึ่งก็จะทำให้ช่องนี้เนี่ยสามารถป้องกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นในระดับของละอองน้ำหรือว่าละอองฝนช่องนี้ก็จะเหมาะกับการใส่ของที่จะต้องหยิบใช้งานบ่อยๆนะครับอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับโดยที่กระเป๋าใบนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้สองรูปแบบด้วยกันแบบแรกก็คือใช้งานเป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับนี่แบบนี้ ซึ่งสายก็จะเป็นแบบ buckle นะครับเสียบแบบนี้โดยกระเป๋าใบนี้ก็สามารถปรับระดับได้สองจุดนะครับจุดแรกก็คือที่สายกระเป๋าที่ใช้คาดเลยนะครับจะสามารถปรับระดับให้สั้นหรือยาวได้ตามแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับและจุดที่สองนะครับก็คือที่ด้านข้างของกระเป๋านะครับจะมีสายที่สามารถดึงให้กระเป๋าเนี่ยกระชับแนบติดกับลำตัวนะครับเวลาที่เราเดินไปเดินมาเนี่ยกระเป๋าก็จะไม่แกว่งนะครับแล้วก็ช่วยกระจายน้ำหนักนะครับส่วนการใช้งานอีกรูปแบบนะครับก็คือการใช้งานแบบสลิงนะครับก็คือการใช้งานเป็นลักษณะของกระเป๋าคาดอกนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดึงสายให้กระชับนะครับเพื่อใช้เป็นกระเป๋าคาดอกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะผ่อนสายแล้วใช้งานแบบกระเป๋าสลิงก็ได้นะครับซึ่งก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Matador Freerain Hip Pack นะครับกระเป๋ากันน้ำพับเก็บได้ความจุสองลิตรที่สามารถใช้งานเป็นกระเป๋าคาดอกหรือคาดเอวก็ได้นะครับซึ่งก็สามารถใช้เป็นกระเป๋าใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันใช้ทำกิจกรรม outdoor หรือกระทั่งใช้ลุยทริปหนักๆเลยก็ได้นะครับแต่เช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของสินค้าเนี่ยสามารถกดลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปของเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับเราก็จะมีการรีวิวสินค้าใหม่กันเรื่อยๆนะครับสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวสินค้าอะไรเนี่ยก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ